สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เมนูวันนี้จ้าลาบไก่ ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนจ๋าน่ากินมากๆเลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้าลาบไก่บ้านจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋าลาบไก่บ้านเพื่อนจ๋า อุ้ยสะ วันนี้ขอแบบแซ่บๆสักมือเด้อเพื่อนๆเมนูวันนี้ นำเหนืออีกแล้วเพื่อนจ๋าลาบไก่บ้านเด้อ นึกอยากกินแล้วนี่เด้อ ว้าวแซ่บมาก ข้าวนิดนึงเพื่อน นั่งอยู่หลังบ้านจ้า โอ้โหผักแก้มแล้วก็ผักอีแม่เด้อมะเขืออีแม่ปลูกเอง ดอกไม้เราปลูกเอง แล้วก็ผักแก้มก็มีโหระพาถั่วฝักยาวแตงกวาเพื่อนจ๋าแล้วก็ผักกาดหิน ผักกาดหินจ้า ผักกาดดอกผักกาดจอโอ้ยเยอะ มาจากคำแรกจัดหน่อย แซ่บ สุดจริง มาเด้อมาเด้อ ข้าวสวย มะเขือสวน ฝีมือสุดๆ มะเขือแม่ปลูกทุ่งนา กรอบมาก อุ้ย เพื่อนจ๋า FC ใหม่ FC เก่ามากินด้วยกันเด้อ ลืม หิวข้าวตาลาย เหลืองบ้านอากาศเย็นๆ แซ่บ ลาบไก่ กัดแหละ กัดดอก ผักกาดดอก แม่ปลูกเอง แม่ปลูก ผักสดๆ จากไร่กาหลงจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ลาบไก่แซ่บมาก เจ็บเหงือก เคี้ยวได้ข้างเดียวเพื่อน ขอยืมหน่อย เจ็บขา อือหือ ไม้ ว้าว สุดๆจ้า ลาบไก่ ลาบไก่ มะเขืออีแม่ มะเขือ อีแม่ แซ่บ โน โน มานี่ โน โน ไล่ไก่แม่หน่อย โน ไล่ไก่แม่หน่อย ไล่ไก่ให้หน่อย ไก่หิวข้าวอ่ะ ไก่หิวข้าวอ่ะ โห เพื่อนจ๋า โห แซ่บมากเพื่อนจ๋า ลาบไก่ ลาบไก่บ้านด้วยเพื่อน ลาบไก่บ้านแซ่บมากเพื่อนจ๋า โอเค อิ่มแล้วเด้อ สาวน้อยกับพ่อเล็ก ถ้ากินไม่สุภาพ กินมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะคุณจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ